ต้องเป็นคนที่ตรง สิ่งที่เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่จะให้แก่กันได้ ในความเป็นเพื่อนคือมิตรที่ดี กัลยาณมิตรก็คือว่าให้สิ่งซึ่งเขาสามารถจะติดตามไปทุกภพชาติ คือความเห็นถูก ความเข้าใจถูก เพราะฉะนั้นเป็นการฟังพระธรรมด้วยความเคารพต่อความเป็นจริงว่ายังไม่รู้อะไรก็ฟังไปนะคะ และฟังไปความเข้าใจนั้นก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เมื่อความเข้าใจเพิ่มขึ้น รู้ว่าอะไรชั่วก็ไม่ทำ รู้ว่าอะไรดี ก็มีปัจจัยที่จะทำ แต่ถ้าไม่รู้ก็ยังคงทำอยู่ เพราะฉะนั้นการที่แต่ละคนเนี่ยค่ะ ซึ่งเต็มไปด้วยความไม่รู้ มีความประพฤติความเป็นไป ซึ่งทั่วโลกนะคะ กำลังเสื่อมทรามอย่างยิ่ง มีความทุจริตทุกวงการ เห็นไหมคะ มาจากไหน มาจากความไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว เพราะฉะนั้นคนที่ฟังพระธรรมเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ประพฤติสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นั่นเป็นสิ่งที่สามารถพ้นจากการที่ไปหลงทำสิ่งที่ผิด โดยเข้าใจว่าเป็นเรา ทั้งๆที่ไม่มีเรา แต่เพราะไม่ได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้ฟังแล้วนะคะ รู้เลย ตลอดชีวิตมีอย่างเดียวนะคะ ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะทำก็คือฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกว่าจะเข้าใจถึงที่สุด เพราะอันนี้เป็นแต่เพียงเรื่องของสิ่งที่กำลังมี เพราะฉะนั้นทุกคำต้องศึกษาด้วยความเคารพนะคะ